สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้าวผัดแหนมกันครับ อย่างวันนี้ผมก็จะมีเป็นแหนมหมูครับ ให้เราหั่นเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับแหนมหมูเนี่ยครับเราจะหั่นเป็นแว่นกลมๆก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากให้เวลาที่เราทำข้าวผัดแล้วมันเข้าเนื้อครับ ผมจะมีวิธีก็คือ ผมจะใช้วิธีการบี้หรือว่ายีอย่างเงี้ยครับให้แหนมครับเป็นป่นๆอย่างเงี้ยครับไม่ต้องชิ้นใหญ่มาก จะทำให้เวลาที่เราผัดข้าวผัดแล้วรสชาติของแหนมก็จะกลมกลืนไปกับตัวข้าวผัดครับนี่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับใครชอบทานแบบให้ได้แบบแหนมเป็นชิ้นๆโดดๆก็หั่นเป็นแว่นๆได้เลยครับ แล้วแต่เลยนะแล้วก็แหนมที่เราเลือกใช้ครับแนะนำให้เราเลือกแหนมที่ไม่เปรี้ยวมากเกินไปนะครับเพราะว่าเกิดแหนมที่เปรี้ยวมากๆแล้วเวลาที่เรานำมาทำข้าวผัดรสชาติมันโดดเกินครับทานไม่อร่อยนะปริมาณของแหนมที่เราใส่นี่ก็ตามความต้องการเลยนะครับมากน้อยปรับเพิ่มรสได้เลยครับ นี่ครับตอนนี้ก็ใช้ได้ละพักรอไว้ก่อนครับ แล้วก็ข้าวสวยที่เราจะนำมาผัดครับวันนี้ผมใช้เป็นข้าวที่เพิ่งหุงเสร็จใหม่ๆเลยนะครับร้อนๆนี้ได้เลย เวลาผัดข้าวผัดครับถ้าเกิดใครต้องการให้เราผัดข้าวผัดได้ง่ายครับสามารถใช้เป็นข้าวที่แบบข้าวค้างมื้อก็ได้นะครับแช่ตู้เย็นไว้อย่างนั้นจะผัดได้ข้าวผัดได้ง่ายยิ่งขึ้นครับแต่เกิดใครเอาง่ายๆก็เนี่ยครับข้าวที่เพิ่งหุงเสร็จก็ใช้ได้เช่นกันครับ ซุยๆให้ร่วนก่อนเลยครับแล้วก็ ตักเตรียมไว้เลยครับให้ได้ปริมาณที่เราต้องการเลยนะ เท่านี้ก็พอแล้วครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ เสร็จแล้วเราก็มาลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะก็จะมีเป็นข้าวสวยหอมมะลิครับแหนมหมูไข่ไก่วันนี้ผมใช้ทั้งหมดสองฟองครับกระเทียมสับหอมหัวใหญ่ ต้นหอมซอยคะน้าเสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายแล้วก็พริกไทยป่นครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็เปิดเตาตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยครับ น้ำมันผมใช้เป็นน้ำมันเจียวหมูนะครับจะทำให้เราทำกับข้าวได้หอมอร่อยเลยครับ พอกระทะน้ำมันเริ่มที่จะร้อนครับก็กระเทียมครับนำลงไปเจียวให้หอมเลยนะ ใช้ไฟกลางๆพอนะครับเจียวให้กระเทียมแค่เริ่มออกกลิ่นหอมก็พอครับ นะครับพอกระเทียมเริ่มที่จะออกกลิ่นหอมครับก็แหนมที่เรายีไว้ครับใส่ลงไปเลย เรานำแหนมมาผัดก่อนนะครับก็จะทำให้เวลาที่เราทำข้าวผัดแหนมอ่ะจะได้กลิ่นหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นครับ ผัดกับกระเทียมน้ำมันร้อนๆก่อนเลยครับ แล้วกลิ่นของแหนมมันก็จะปนไปอยู่ในน้ำมันในกระทะของเราครับทำให้ตัวข้าวผัดของเราหอมแหนมทั่วกันครับ ผัดไม่ต้องนานครับแค่ให้พอแหนมร้อนก็พอครับแต่เราก็ตามด้วยไข่ไก่ได้เลยครับ ใส่ไข่ลงไปเสร็จก็แค่ยีๆให้พอแตกก็พอครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับใครชอบให้ไข่เกาะเคลือบข้าวเยอะๆจะใส่ทีหลังก็ได้ครับหรือว่าใครชอบไข่ให้แบบหอมๆเป็นตัวหน่อยก็นำมาผัดก่อนนี้ได้เลยครับ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวก็ยีๆได้เลยครับ สุกเท่านี้ใช้ได้แล้วครับตามด้วยข้าวสวยได้เลยครับ เราใส่ข้าวตอนที่ไข่ยังไม่ต้องสุกมากครับ จะได้ไข่เกาะเคลือบข้าวได้ดีครับ ใส่ข้าวลงไปเสร็จก็ยีๆครับ ให้ไข่ข้าวแหนมมาคลุกเข้ากันดีเลยครับ กลิ่นของแหนมนี่พอโดนความร้อนนี่หอมฟุ้งเลยครับ เวลาผัดข้าวเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราใช้ข้าวที่เป็นข้าวร้อนเนี่ย เราจะใช้เวลาผัดไม่นานครับ เพราะว่าข้าวเขาร้อนอยู่แล้วนะ ผัดแป๊บเดียวเขาจะร้อนได้ที่แล้วครับ แต่เกิดเราใช้เป็นข้าวที่ออกจากตู้เย็นอ่ะ จะต้องใช้เวลาผัดที่นานกว่าครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะครับ ว่าเราชอบข้าวผัดที่แห้งร่วนเป็นตัวมากน้อยแค่ไหนครับ เกิดชอบข้าวผัดแบบร่วนๆก็ต้องผัดนานหน่อยครับ แต่เกิดชอบแบบฉ่ำๆหน่อยก็ใช้เวลาผัดไม่นานครับ ผัดให้ข้าวกลับมาร้อนจัดดีนะครับ แล้วก็ไข่กับแหนมเนี่ยคลุกเคล้ากับข้าวให้ดีเลยครับ เสร็จแล้วเราจะปรุงรสชาติต่อเลยนะครับ เพราะว่าผมใช้ข้าวที่ข้าวร้อนอยู่แล้ว ใช้เวลาไม่นานครับ ก็ซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วขาว เวลาปรุงรสชาติระวังรสชาติของแหนมด้วยนะครับ เพราะว่าแหนมเขามีรสชาติอยู่แล้ว เดี๋ยวรสจะจัดเกินไปครับ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายครับ เล็กน้อย เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยป่นครับ ตามความชอบเลย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ เพิ่มเค็มได้อีกนิดนึงครับ โอเค หอมมากครับ หอมแหนมสุดๆเลย พอรสชาติได้ที่แล้วก็ข้าวร้อนดีแล้วครับ ผมจะใส่เป็นหอมหัวใหญ่ครับ ตามด้วยผักคะน้าได้เลยครับ วันนี้ผัดไม่นานนะครับ ผมไม่ต้องการให้ข้าวผัดเม็ดตึงเกินไปครับวันนี้ ชอบแบบฉ่ำๆหน่อย ถ้าเกิดเป็นข้าวผัดแหนมครับ ใส่ผักลงไปแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับ อืม น่าทานสุดๆครับข้าวผัดแหนมของเรา อย่างคะน้ากับหอมใหญ่เนี่ยครับ เราใช้เวลาผัดไม่นานครับ เพราะจะสุกดีแล้วนะ ผัดให้แค่เขาร้อนแป๊บเดียวครับ เดี๋ยวเขาก็สุกละ พอทุกอย่างเกือบจะสุกได้ที่ครับ เร่งไฟแรงขึ้นมาเลยนะครับ เราก็ตามด้วยต้นหอมซอยครับ เพิ่มความหอมให้กับข้าวผัดของเรายิ่งขึ้นเลยครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งครับ เวลาผัดข้าวผัดก็อย่าไปกดหรือว่าบี้มากนะครับ เม็ดข้าวของเราจะได้ยังร่วนเป็นตัวสวยอยู่นะ เพราะเกิดเราบี้แรงเกินไปเดี๋ยวเม็ดข้าวมันจะเละหมดครับ ดูไม่น่ารับประทาน เนี่ยครับ เท่านี้ใช้ได้แล้ว ทุกอย่างสุกดีแล้วก็ปิดเตาได้เลยครับ สิ ข้าวผัดแหนมครับ ข้าวแบบเม็ดเป็นตัวสวยเลยครับนี่ ไม่แห้งเกินไปแล้วก็ ร่วนดีเลยครับ หอมแหนมแบบสุดเลยครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ ก็นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้าวผัดแหนมของเราครับ หอมมากครับ ข้าวก็ร่วนสวยเป็นตัวดีเลยครับ น่าทานสุดๆเลยครับ เสิร์ฟเคียงกับแตงกวาครับ ต้นหอม พริกน้ำปลามะนาวครับ แล้วก็พริกลูกโดดครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวผัดแหนมสิ สีสันสวยงามข้าวร่วนสวยเป็นตัวครับ น่ารับประทานสุดๆเลยครับ แถมทำง่ายมากๆด้วย ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ สูตรนี้จะทำทานเองก็อร่อยหรือใครจะนำไปทำขายเป็นตามสั่งนี่ก็ขายดีแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ